สิ่งที่เคยผิดพลาดไป เรื่องราวในวันวานยังตามล้อนอยู่ในใจ ร่องรอยความผิดบาปที่
โอ้ เป็นเงื้อๆงะๆจั่งได้บุญเฮ็ดบุญ
ยากจะลบเลือนไปกี่ครั้งที่หลงทาง กี่ครั้งที่เจ็บช้ำยิ่งเดินยิ่งล้มยิ่งทำร้ายใจของคนที่รัก ทำตัวไม่เอาไหนไม่สนใจใครอยู่ข้างหลังสุดท้ายชีวิตก็จะพัง ลงตรงนี้ ทำตัวแหลกแหลมคิดว่ามันเท่แต่มันโง่หรือมึงอยากเป็นคนนอกคอก ปล่อยให้พ่อแม่ ต้องเสียใจ ลูกชายคนนี้ไม่มี
ไอ้อิหยัง
อันนี้สุขภาพแข็งแรง
อ๋อ
อันนี้เขาเขียนบอกอยู่
ก็นี่ไงของไทย
ช่วยแม่ต้องหลั่งน้ำตา ลูกชายคนนี้ไม่ดีเหมือนใคร พ่อคงเสียใจ
ป้าเราสิบ่ทันขึ้นสกายวอล์ค
ลูกชายดันไปติดยา
แม่นบ่ล่ะ แม่นบ่ล่ะ
ที่เฝ้ารอชีวิตมึงจะพัง ลงในไม่ช้า ทำตัวแหลกแหลมจะเป็นคนเลวไม่เท่
โห
เป็น
ความว่างเปล่า ทิ้งให้พ่อแม่ช้ำใจ
เอาถ่ายรูปไปก่อน
เนี่ย
ไปอยู่ เฮ้ยเซาเมื่อยเนาะ
จริงๆข้อยว่าบ่น่าขึ้นมาดอก
อยากมาสกายวอล์คไง ได้มาหรอกก็ต้องมามาวัดเขาตะแบกนี่บ่ได้ ขึ้นสกายวอล์คหลายเทื่อหรอก เฮ็ดจั่งสิขึ้นได้บ่
กี่ครั้งที่พ่อหมด
ห้ามให้อาหารลิงป้า
ค่อยๆเบาลงเลือกทางเดินของตัวเองเธออย่า
นี่แม่มาพิชิตแล้ว
สูงบ่เห็นมองเห็นเบิดเลยบ่
เออ
แม่น
แม่นแม่ แม่มาพิชิตแล้วที่ขึ้นบ่ แม่ไปบ่
ไปไส บ่ โอเค นับติล่ะจักขั้น
นับนับ นับในใจ
เริ่มแต่ขั้นใดล่ะ เริ่มแต่อันแรกเลยเนี่ย โธ่ อย่าว่าเด้อเว้ย
เราหักหักเราไปด้วย แต่ว่าตอนลง
ซีซีแล้วฮอดใดแล้ววะ ห่วย โอ้ย ลืมซ้ำ หกเก้าเจ็ดสิบเจ็ดเอ็ดเจ็ดสองเจ็ดสามเจ็ดสี่เจ็ดห้าเจ็ดหกเจ็ดเจ็ดเจ็ดแปดเจ็ดเก้าแปดสิบ
เก้าสิบ
แปดเอ็ด เจ็ดแปดก็แปดสิบตัวเนาะโอ้ย นั่นใช่ล่ะ
แปดสิบเอ็ด
โอ้ยบ่แม่นดอก
สามแปดสี่ เอากันด้วยดีแล้ว มาสู่เขาเลยเขาไปจิตครั้งที่สองเลย โอ้สั้นดีป่ะ
แน่นอนแต่ว่า ฝรั่งเว้ยแล่นเว้ย
หืม
เบิ่งสิแล่นได้ดูปานใดเอา
ออกไปไหว้พระเด้อ เห็นว่ากระไดออกไปไหว้ แม่มาหอด
สิ่งที่เคยผิดพลาดไปเรื่อง
เฮ้ยก้อยมาเสียงซิมซี่
วานยังตามล้อนอยู่ในใจ
เสียงซิมซี่
ร่องรอยความผิดบาปที่ทำไว้ อยากจะลบเลือนไป
โอ้เต็มเลยตัวนี้
กี่ครั้งที่หลงทา
อืม เอาออกได้ปะ
ง กี่ครั้งที่เจ็บช้ำ
โอ้เต็มเปี้ยเลยด้วยนะ
เดินยิ่งล้มยิ่งทำร้ายใจของคนที่รั
เปิดมาดู
ทำตัวไม่เอาไหน ไม่สนใจใครอยู่ข้างหลัง
มีเลขหยัง
สุดท้ายชีวิตก็จะพังลงตรงนี้ทำตัวแหลกแหลมคิดว่ามันเท่แต่มันโง่
หนึ่งหนึ่งวะ แม่นบ่ เลขหยัง เลขหยังวะ
หรือมึงอยากเป็นคนนอกคอกปล่อยให้พ่อแม่ต้องเสียใจ
เอ้า บ่มีโชค
ลูกชายคนนี้
ศูนย์ศูนย์
ปริญญา
โอเค ศูนย์ศูนย์
ติดตั ว กลับสร้างรอยช่วยแม่ต้องหลั่งน้ำตา ลูกชายคนนี้ไม่ดีเหมือนใคร พ่อคงเสียใจเมื่อรู้ว่าลูกชายดันไป ติดยา
เนี่ย เขาห้ามเขาห้ามมัด โอ้ เอาหมดนี่ล่ะมาถือให้ ปลาสั้น กำแน่นเด้อ โอ้ยขาตึงเบิดแล้วแหม
เขาบ่ตึง ที่ว่าเขาบ่ตึงตอน เขาบ่ตึงตอนอยู่บ้านตอนนี้บ่ตึงตอนย่างไปอยู่
จักโมงแล้วนี่เอา มีส่ำนี้บ่แนวจับ
ที่ซาไปย่างทั้งนั้น
บ่จับบ่ได้ขามันอ่อน โอ้ย ป๊าด งึดงึดแนวอั่นคนไปผูกแต่พู้นแหม <laughs> ผูกเด็กได้วะ
นี่แหละ
ผูกเด็กได้
จ้องมาดอก
จ่องจั่งใด
มันบ่เห็นจ้อง
โอ้บ่แม่นดอก
มันก็ขี่คอ
บ่แม่นบ่แม่นแสดงว่าผูกไว้ตั้งแต่มันยังบ่ใหญ่บ่ มันมันแปลกตรงอั่นคนผูกอันนี้ล่ะข้อยว่า
ไปหยุดทำร้ายหัวใจคนที่รักมึงที่สุดไม่งั้นสุดท้าย มึงก็เหลือเพียงเงาเดินในความมืด
แต่ย่านบ่เนี่ย ย่างตรงกลางๆ ย่านบ่เนี่ย ย่างตรงกลาง ของกล้องนะครับหนึ่งสองสาม โอเคครับพี่ขอบคุณครับ
เอ้ยอย่างตรงกลางเว้ย
หืม
อุ้ยแม่งก็เป็นเสียวอยู่คือกันเว้ย
สะพานกระจก
โอ้ โอ้โอ้ขาสั่นขาสั่นขาสั่นบ่มันมันเมื่อยแหมโอ้
ไปยืนริมริมเกาะหาว
ขาสั่นขาสั่นขาสั่น <laughs> โอ้ยบ่แม่นมันขาสั่นมันมัน
โอ้ย่างหลิงเฉย
มันขึ้นมันขึ้นบันไดแหมมันบ่แม่นย้านเดะ
ภาพนี้สวยมาก โอ้ ผู้ใดมองที่บ่เคยย่างมา
เดี๋ยวเราจะไปนั่งเล่นตรงนู้นกัน พูดแล้วขาสั่นนั่นมันขึ้นอันนี้แหม
แม่นของเขาก็สั่น
ขาสั่นมับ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 เลยวะ
เดี๋ยวอยู่เด้อพี่น้องไทยมันเห็นองค์พระนี่งามดีแต่ว่ามันสิย้อนแสงเนี่ยแต่ว่ามันก็งามอ๋ออ้วนถือเดี๋ยวแม่สินั่งหมูเต้อย่าย่างมาเด้อเห็นองค์พระบ่เออนั่นล่ะย้อนแสงก็ซ้ำแต่ว่ามันงาม
ขาสั่นมันล้าแหมแล้วก็ย้านนำล่ะ
ไอเห็นองค์พระเงาอ๋อครับยังครับแดงฮะ
เสียวคือกันเว้ย
บ่เห็นหน้าเขาดอกแต่ว่าบ่เห็นว่างาม
<laughs>
ผู้ใด
เด้อย่างไต่ดอกคนมันย้านเนาะ
คืออีเปิ้นคืออีเปิ้นเลยวันนี้
ฮ้วยคนมันย้านมันย้านอีหลีเดะ
เราเราเคยมาตีไอ้เปิ้น
มา
มีอ้วนออกก่อนไปอยู่พุ่น
โอ้โอ้ขาสั่นบับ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 เลยวะ
เออ นี่วันที่ตายแล้ว
บ่มันมันเทิงบวกเทิงแบบย่างขึ้นอันนั้นนำนะมันก็เสียวแหน่ล่ะ ขาสั่น มันสั่นตั้งแต่ย่างลงบันไดแล้ว มาเจออันนี้เข้าหนักกว่าเก่าอีกบัดนี้
หนึ่งสอง เดี๋ยวแกะ อือ
แค่อยากจะเจอฉันโคตรอยากเจอเรื่องราวที่ผ่านมาทำให้ฉันคิดถึงเธอ ภาพของวันวานที่แม่งไม่เคยเบลอเธออาจลืมกันเธอทำเหมือนเราไม่เคยเจอ
แต่ข่อยก็ย่างรึบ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 ได้อยู่ล่ะ คิดว่าสิแบบ ย่างบ่ได้ ย่างบ่ได้ปานนี้นะคิดว่าสิย่างบ่ได้ปานนี้คิดว่าสิเสียว สวยมาก อื้ออื้อนี่นี่นี่เอาตรงนี้เอาตรงนี้ นี่นี่แสงบ่แสงบ่แยงแล้วมาเอาถ่ายคู่กันเอาตรงนี้เลยบ่ เดี๋ยวดิ
มันไก่
เขาต้องซื้อตั๋วอีพ่อ
เฮ้ย ซื้อตั๋วอยู่นี่ก็ได้
ได
บ่ได้
แต่อยู่นี่ก็มีอั่นหม้องใส่รองเท้าเห็นบ่
บ่มึงขอบเขานั่น
บ่
บ๊ายบาย